สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่านะคะเราเห็นคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆอ่ะพูดถึงแมวจรเยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแชร์แมวจรที่ตัวเองเลี้ยงนะคะแบบน้องทำพฤติกรรมน่ารักน่ารักหรือว่าบางคนนะคะก็ถามว่าเออเอาขนมให้แมวจรแต่น้องขู่ทำยังไงดีประมาณนี้ค่ะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการนำแมวจรมาเลี้ยงค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะอย่างแรกเลยนะคะเราก็จะต้องทำความคุ้นเคยกับน้องแมวจรที่เป็นเป้าหมายของเราก่อนค่ะอ่าเราก็จะมี target แมวจร <laughs> เราจะมี target แมวจรไว้ในใจใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเราเล็งตัวนี้ไว้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องไปทำความคุ้นเคยกับน้องนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าเขาเป็นแมวจรนะคะเขาอาจจะมีทั้งความกลัวหรือบางตัวอาจจะดุร้ายค่ะอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสักระยะหนึ่งเลยนะคะในการสร้างความคุ้นชินกับน้องค่ะเราไม่ควรจะรีบร้อนแบบเช่นเข้าไปจับเลยนะคะแมวบางตัวก็จะกลัวแล้วก็เตลิดไปเลยค่ะ โดยระยะเวลาประมาณนี้นะคะอย่างมากก็ประมาณอาทิตย์นึงค่ะในการที่เราสร้างความคุ้นเคยค่ะโดยเราจะใช้นะคะอาหารแนะนำให้เป็นอาหารเปียกนะคะเพราะว่าอาหารเปียกเนี่ยมีความหอมแล้วก็น่าทานมากกว่าอาหารเม็ดค่ะหรือพวกขนมแมวเลียอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้นะคะแล้วก็จะค่อยๆให้เขานะคะแบบทุกๆวันทุกๆวันตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่กล้าเข้าใกล้ใช่ไหมคะเราอาจจะวางไว้แล้วพอก็ค่อยๆเข้าใกล้ไปเรื่อยๆค่ะจนถึงค่อยๆลูบตัวเขานะคะใจเย็นๆค่ะ เมื่อเราเริ่มที่จะคุ้นชินกับน้องแมวจรที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วนะคะเราก็ควรที่จะนำน้องแมวจรเนี่ยไปหาหมอค่ะเพื่อตรวจเช็คสุขภาพร่างกายโรคติดต่อต่างๆรวมถึงทำวัคซีนค่ะโดยนะคะเราควรที่จะหากรงนะคะปิดมิดชิดค่ะเพื่อนำมาใส่น้องไปหาหมอค่ะทางที่ดีนะคะคือเราเนี่ยไม่รู้เลยนะคะว่าน้องแมวจรเนี่ยจะมีโรคติดต่อที่เป็นอันตรายสามารถติดต่อมนุษย์หรือเปล่าอย่างพวกพิษสุนัขบ้าอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ควรที่จะจับน้องโดยตรงแบบอุ้มอย่างนี้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าน้องเขาจะข่วนหรือจะกัดเราหรือเปล่าค่ะอย่างน้อยนะคะอาจจะต้องมีผ้ารองผ้าห่อหน่อยอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะแบบ <laughs> นี่เริ่มดิ้นแล้วนะคะเห็นไหมคะนี่ขนาดเชื่องยังดิ้นเลยนะคะแต่ถ้าเป็นแมวที่ไม่คุ้นชินเนี่ยเขาอาจจะดิ้นจนตะกุยเราค่ะอาจจะต้องมีผ้าห่อหรือว่าจะต้องจับแบบจับคอคืออย่าไปแบบช้อนแบบจับแถวแขนอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะข่วนเราได้ค่ะ ก็ส่วนตัวนะคะเคยเก็บน้องแมวจรมาเลี้ยงเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ประมาณแบบสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานมากแล้วค่ะก็คือเก็บมาตั้งแต่แบบเป็นตัวจิ๋วๆนะคะเป็นลูกแมวประมาณแบบเพิ่งหย่านมอะค่ะคือแม่เขาเอามาทิ้งไว้นะคะแล้วก็เก็บมาเลี้ยงค่ะทีนี้ตอนนั้นเราก็เอาไปฉีดวัคซีนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้ตรวจเลือดอะไรจริงจังค่ะทีนี้เลี้ยงไปสักพักน้องเขาก็อาเจียนนะคะแล้วเราก็ไปหาหมอก็คือน้องเป็นเอดส์แมวค่ะแล้วก็แบบประมาณสองวันก็เสียเลยค่ะคือตอนนั้นสมัยนั้นเทคโนโลยีหรือยาที่รักษามันก็ไม่ค่อยมีเนาะแล้วเราเองก็ไม่ได้มีความรู้ในการที่จะดูแลแมวมากขนาดนั้นด้วยค่ะ ก็คือถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากป้องกันวิธีแบบไม่อยากเก็บแมวจรมาแล้วสุดท้ายพอไปตรวจหาหมอเนี่ยเออน้องแบบเป็นโรคเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนี้นะคะเขาก็มีแบบพวกมูลนิธิหรือแบบพวก Catster ต่างๆนะคะ ที่แบบนำแมวจรนะคะ มาใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ไปตรวจโรคแล้วก็ฉีดวัคซีนค่ะ คือพร้อมที่รายการที่เราจะรับมาเลี้ยงเลยค่ะ เดี๋ยวทางเรานะคะจะขึ้นแบบพวก Facebook หรือช่องทางติดต่อนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆอยากรับน้องแมวมาจากพวกมูลนิธิต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ก็คือมั่นใจได้เลยค่ะว่าน้องปลอดโรคแล้วก็ได้รับวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะแล้วก็พอหาหมอเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็พาน้องเข้ามาอยู่ที่บ้านค่ะ แต่เนื่องจากว่าน้องนะคะอาจจะไม่คุ้นชินกับเราแล้วก็ไม่คุ้นชินกับสถานที่บางตัวจะขี้กลัวมากๆเนี่ยเราอาจจะให้เขานะคะอยู่ในห้องเล็กๆก่อนค่ะ อาจจะเป็นแบบถ้าเพื่อนๆไม่มีที่นะคะจะเป็นห้องครัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่มันไม่มีซอกไม่มีมุมมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีแมวที่เลี้ยงระบบปิดอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ยเราควรที่จะแยกเขาก่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอาจจะแบบกลัวหรือแบบทำร้ายหรือตบตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันหรือเปล่าคะเราก็ควรที่จะแยกก่อนเพื่อป้องกันปัญหานี้ค่ะ แต่อาจจะให้เขานะคะแบบดมกลิ่นของซึ่งกันและกัน หรือว่าแบบให้เห็นกันผ่านกระจกผ่านกรงอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อสร้างความคุ้นชินให้กับน้องค่ะ ตอนที่น้องเข้ามาอยู่แรกๆนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆควรทำเนี่ยเราก็ควรที่จะให้เวลากับน้องแมวจรตัวใหม่นะคะ แบบมากๆเลยค่ะ อาจจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยค่ะเราให้ข้าวให้อาหารเขานะคะ อาจจะแบบไม่ได้ให้เครื่องอัตโนมัตินะคะ ตั้งแต่แรกเราอาจจะแบบว่าให้กับมือเองเหมือนสร้างความให้เขาคุ้นชินกับเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องแมวจรนะคะ บางตัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้กระบะทรายค่ะบางตัวเนี่ยอาจจะใช้กระบะทรายไม่เป็นเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะลองแบบสมมติน้องเขาอึไว้ข้างนอกกระบะทรายใช่ไหมคะ เราอาจจะเอาทิชชู่เงี้ยค่ะหยิบอึน้องนะคะ เข้าไปในกระบะทรายเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาตัวเขานะคะ เข้าไปดมเขาว่าประมาณว่าอึต้องอยู่ในนี้นะ หรืออาจจะลองเอามือเข้ากบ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 หรือนะคะ วิธีง่ายๆก่อนที่น้องเขาจะอึฉี่เนี่ยเราก็อาจจะลองเอาทิชชู่นะคะ หรือผ้าอย่างเงี้ยค่ะเช็ดเช็ดบริเวณก้นน้องนะคะ แล้วก็เอาไปลูบตามขอบกระบะทรายเงี้ยค่ะ เหมือนให้เขาแบบได้กลิ่นว่ากลิ่นของอึฉี่เขาจะต้องอยู่ในนี้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็จะช่วยให้น้องแมวนะคะ สามารถใช้กระบะทรายได้เป็น แล้วก็ใช้ได้ไวมากขึ้นค่ะ มีนักแสดงคนไหนอยากได้ขนมบ้างไหมจ๊ะ อ่านี่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆนะคะ แบบอาจจะคิดว่าเออให้ขนมน้องเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่านะคะ อันนี้เข้าเป็นวิตามินรวมค่ะเรานะคะ ให้น้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ น้องชอบมากเลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะเขาก็จะมาร้องขออย่างนี้ค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นตัวนี้หรือเปล่านะคะ มาค่ะ มีใครอยากกินอยากกินขนมมั่งนี่มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแบบลูกอมมาเป็นขนมรสกุ้งค่ะ น้องชอบมากค่ะ เพื่อนแนะนำมานะคะ ทางเราก็เพื่อนป้ายยามาแล้วก็จัดต่อนะคะ ก็เลยน้องชอบมากค่ะยาวๆค่ะอ่ะ เมียวเมียว มือ โอ้ย หนึ่งตัว เอาไหมจ๊ะ ตัวนี้นะคะจะสังเกตได้นะคะว่ากินนะคะไม่เคยมีเสียงเคี้ยวค่ะ กลืนปุ๊บกลืนปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมาฟังตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเคี้ยวอะค่ะอ่ะมือขอมือหน่อย ให้ดูความแตกต่างอีกทีนึงค่ะ เพื่อความชัดเจน มือ อ่ะ มือ มือ โอเค <laughs> เห็นไหมคะ หายวึบ หายวึบนะคะ กินข้าวก็มีเหี่ยวค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ จะเมาส์นะคะ ว่าน้องเนี่ยอ้วกออกมาเป็นอาหารเป็นค่ะ เป็นกองๆนะคะ เหตุเกิดเพราะว่าไงคะ กินอาหารนะคะ ปั๊บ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  ไม่เคี้ยวค่ะ แล้วก็วิ่งวิ่งก๊อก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 อ้วก <laughs> ยังไงเดี๋ยวทางเราแบบแปะ Link ให้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจค่ะ มันจะเป็นแบบวิตามินนะคะ เป็นวิตามินรวมอะค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าดีจริงๆค่ะ ให้แทนขนมค่ะ วันละเม็ดสองเม็ดค่ะ อ่ะ งั้นเรามาต่อนะคะ อ่า เมื่อเขาเริ่มคุ้นชินกับเรานะคะ เราอาจจะเริ่มเล่นกับเขาค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลองเอาของเล่นใช่ไหมคะ เช่นแบบไม้ตกแมวเนี่ยค่ะ มาเล่นกับเขาใช่ไหมคะ เขาแบบเขาไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรที่จะโอเคพอก่อนนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปบังคับหรือฝืนใจให้เขาแบบเล่นกับเราเลยทันทีนะคะ เขาอาจจะแบบไม่ได้ไว้ใจเรามากอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาอาจจะยอมกินอาหารที่เราให้ แต่เขาอาจจะแบบฉันไม่อยากเล่นกับเธอ อ่ะ เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เวลานี้ก็อาจจะใช้เวลาสักพักเลยค่ะ หลายๆวันหน่อยค่ะ กว่าน้องจะยอมเล่นด้วยกับเราแบบสนิทใจค่ะ โดยเฉพาะนะคะ แมวจรที่แบบมีอายุแล้วอะค่ะ ที่ไม่ใช่แมวเด็กอะค่ะ เขาก็อาจจะขี้กลัวมากกว่าแมวที่แบบเด็กๆที่ยังไม่ค่อยผ่านโลกมามากเนี่ยค่ะ อาจจะไม่เจนโลกนะคะ ค่ะ และเมื่อเราคุ้นชินกับน้องแบบมากๆแล้วนะคะ น้องยอมกินอาหารที่เราให้ ยอมกินขนมที่เราให้ แล้วก็สามารถเล่นกับเราได้อย่างสนิทใจนะคะ เราอาจจะเริ่มทำความสะอาดเขาแบบจริงจังค่ะ อย่างพวกการอาบน้ำหรือว่าแบบแปรงขนเช็ดหูเช็ดตาแบบจริงจังอะค่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไว้ใจเราเนี่ย แล้วเราไปทำเขาน่าจะกัดหรือข่วนเราทันทีเลยนะคะ เพื่อนๆต้องระวังเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็เมื่อเขาสะอาดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถปล่อยเขาออกจากห้องที่เราเอาไว้ตอนแรกได้อย่างแบบเสรีเลยค่ะ ก็ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยนำแมวจรมาเลี้ยงนะคะ เราก็ควรที่จะเลี้ยงน้องนะคะ แบบระบบปิดค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่น้องเขาจะมาบ้านเรานะคะ น้องเขาอาจจะมีแบบโอ้โหชีวิตที่เสรีโลดโผนสามารถไปที่ต่างๆนานาได้มากมายค่ะ เนื่องจากว่านะคะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าการเลี้ยงระบบปิดนะคะ ปลอดภัยกับน้องมากที่สุดเลยค่ะ น้องไม่ต้องไปโดนหมาโดนแมวตัวอื่นนอกบ้านกัดค่ะ น้องไม่ต้องไปเจอคนใจร้ายที่อาจจะไม่ชอบน้องแล้วเอาของเขวี้ยงใส่นะคะ อีกทั้งนะคะ น้องเขาก็จะได้ไม่ต้องไปติดโรคมาจากข้างนอกด้วยล่ะค่ะ อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ ปลอดภัยแล้วก็สบายใจทั้งเจ้าของแล้วก็ทั้งแมวที่สุดแล้วค่ะ รวมถึงนะคะ เพื่อนๆเนี่ยควรที่จะทำหมันน้องแมวจรด้วยนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาการติดสัตว์นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดสัตว์เนี่ยเขาก็จะอาจจะแบบอยากออกไปโลดโผนโจรข้างนอกนะคะ อาจจะแบบอยากจะออกไปลันลาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยร้องขอออกไปนะคะ เมื่อเราทำหมันเขาแล้วค่ะ เขาก็จะค่อนข้างนิ่งๆ อยู่กับบ้านค่ะ แล้วก็จะเชื่องขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันปัญหาโรคในอนาคตได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การเลี้ยงแมวทุกตัวนะคะ ล้วนมีค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลยามเจ็บป่วย ค่าวัคซีนประจำปี ค่าอาหาร ค่าขนมของเล่นที่ซื้อมานะคะ น้องเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง บางทีก็ชอบแค่ถุงก๊อบแก๊บกับกล่องพัสดุที่ใช้แล้วนะคะ แต่เราก็ยังพยายามสรรหาของเล่นมาให้น้อง นั่นก็เป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องเกิดขึ้นค่ะ เพื่อนๆคนที่จะมีเงินสำรองนะคะ ในการที่จะเลี้ยงแมวสักหนึ่งตัวไว้ด้วยค่ะ เรานะคะเคยทำคลิปค่ะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการเลี้ยงแมวนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะแปะ Link ไว้ให้ด้านล่างค่ะถ้าหากเพื่อนๆอยากดูแบบละเอียดค่ะว่าเอ๊ะเลี้ยงแมวหนึ่งตัวเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างประมาณเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะอ่า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อันนี้คือน้องลาคุณผู้ชมด้วยความจริงใจแล้วนะคะแต่ว่าก็ น่าจะจะได้ประมาณหนึ่งค่ะ ไม่แน่ใจว่าประมาณไหน บ๊ายบายค่ะ โอเคนะคะบ๊ายบาย
戻れなくたって忘れないで。